เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่กำลังเป็นหมากยอดมันนี่ อ้อ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ผักกะเดาโอ้ยไปกินกับลาบปลาตอง เนี่ยทุกคนค่ะรู้จักผักกะเดาอยู่บ่ทุกคนค่ะ
ยอด
สะเดานะคะสะเดา
ใบ เห็นบ่ยอดใบมัน้พุ่นดอกมันพุ่น
อู อ่าเดี๋ยวมามีซูมให้ดู ใครชอบกินลาบปลาเด้อ ชอบกินผักเด้อ นะคะ ทุกคนเนี่ยผักสะเดาค่ะ สะเดามันนะคะ กินแซ่บค่ะทุกคน
เอากูเอาของเล่น
ปา ด
เก็บของเล่นให้ลูกนะปั๊บปั๊บ
ต้นน้อยๆนะ สะเดาสวยๆแบบนี้เลย นี่คือต้นสะเดานะทุกคน ผู้ใดบ่รู้จักบ้านมามีเอิ้นผักกะเดาค่ะ รสชาติออกขมนะคะ ทุกคนค่ะ ออกขมๆมันๆนะคะ
มีแต่หนามนะ
โอ้ยพุ่นนะ เบิ่งค่ะ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่กำลังเป็นหมากยอดมันนี่ อ้อ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ผักกะเดาโอ้ยไปกินกับลาบปลาตอง อ่าอยู่บ้านนอกบ้านนาก็จังซี่แหละมามีก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนอกจังซี่แหละอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะกินผักกินหญ้าไปจังซี่แหละค่ะ กินหอยกินปูกินปลาไปนะคะ บ่ค่อยได้กิน เนื้อได้กินซี้นนำเขาดอก เนี่ยผักกะเดา อันพิซซอกพิซซ่าแห้งแล้วค่ะบ่เคยกินนะคะ ทุกคนค่ะ คันแม่นไปสั่งไปซื้อนี่ก็ คือสิสั่งบ่เป็นนะแม่ เนาะ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ยผุนผักกะเดาค่ะ
เฮ้ยไม่ไปเรื่อยลูก
โอ้ผู้ใด อยากกินผักกะเดาบอกมามีเด้อ <laughs> นะผักสะเดานี่เป็น พืชสมุนไพรด้วยนะทุกคนนะ เออ ดูค่ะ ยอดมันเดี๋ยวจะให้เบิ่งคักๆ โอ้อยู่ท้องปุ่นนะ
โอ้ยเรียกกับพ่อมันจะตามไม่เมียนยอดสะเดาขึ้นไปทำยอด
ลุมปุ่มลุมปุ่มอยู่ เอาค่ะทุกคนค่ะวันนี้พาชมผักกะเดาอีกนะคะ นะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะพาชมผักกะเดาเด้อมื้อนี้